วันนี้อวนแต่งตัวโรแมนติกนิดนึง แต่อย่าถ่ายจนถึงเท้านะ รองเท้าไม่ได้รองเท้าไม่ผ่านเลย พามาเที่ยวที่ที่ฮิตมากๆนะ ตอนนี้บอกใครใครก็รู้ The Scenery Vintage Farm หรือฟาร์มแกะ ที่สวนผึ้งราชบุรีค่ะ ตอนนี้ โอเคเพื่อให้เข้ากับบรรยากาศโรแมนติกนะคะอวนก็เลยแต่งชุดวินเทจหวานๆอย่างนี้แหละ แล้วเดี๋ยวเราไปให้อาหารแกะกัน แกะชอบกินอะไรชอบกินหญ้า ถ้าคุณซื้อตั๋วที่นี่เข้ามาเขาคิดราคา สี่สิบ บาท แล้วก็จะได้คูปองแลกอาหารให้แกะเป็นหญ้าหนึ่งกรัมไปเราไปให้อาหารแกะ เหมือนเทพีคู่หาบอะไรสักอย่างนะคะ ตามกันมาเลยค่ะ มาแล้วหลอกได้แล้วหนึ่งตัว ไอ้ตัวนี้ ไม่เราก็จะมาเอาอันใหญ่ เดี๋ยวนะต้องมีการหลอกล่อกัน สวยปะ แกชอบทุกสัตว์ทุกชนิดทุกอย่างชอบของสูงนะคะ เหมือนคนใฝ่สูง แกก็ชอบของสูงเหมือนกัน รู้สึกจะชอบเงยหัวกินค่ะ กันใหญ่เลย แกะที่นี่เชื่องมาก ให้อะไรก็กินอ่ะต้องล่อสูงสูงอันนี้คือทริคนะคะ เพราะว่าถ้าทิ้งปุ๊บหมดความสนใจทันที อ่า พอสูงสูงมาชอบ แกะชอบของสูงจริงๆค่ะ confirm โอเค เอาลูกลูกแว่นลูก เดี๋ยว เลยมากันใหญ่เลย
อ้ำอ้ำอ่าอ้ำน้องอ้ำ
อันนี้เป็นพิธีกรรับเชิญนะครับ คือจริงๆ คือเป็นตากล้องเนี่ยแหละค่ะ คุณวรส
กินหญ้าฮะจะกินอย่างอื่นนะ
กับธีมชุดนอน
Old MacDonald had a farm, E I E I O. And on his Farm he had a
พูดสิ
E I E I O and a here and a there, here, there, everywhere. Old MacDonald had a farm, E I E I O.
โอเคค่ะ วันนี้เหนื่อยกันมาทั้งวันเลย มีเปลี่ยนชุดอีกแล้ว วันนี้สามชุดสามอารมณ์สามสไตล์มาก เบื้องหลังอวนสวยมากเลยนะคะ ตอนนี้เขามีงานที่ The Scenery ค่ะ ชื่อ Romantic Art Festival เดือนภายในเดือนธันวาคมนี้เนี่ยแหละค่ะ ใครว่างแวะมาชมนะคะ โดยเฉพาะวันเสาร์เขาจะเริ่มงานตั้งแต่ห้าโมงเย็น โอเค แสงสุดท้ายของวันกำลังจะลับไป ยังไงถ้าเรามีโอกาสครั้งหน้าเรามาเจอกันต่อในรายการอวลชวนเที่ยวไทยสำหรับวันนี้อวนขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมพวกเราผลงานของเราอาจจะเป็นผลงานที่เป็นมือสมัครเล่นนะคะ แต่เราตั้งใจทำยิ่งกว่ามืออาชีพค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ